ถึงขนาดเกี่ยวเรื่องเลยเหรอ อย่าเรียกว่าขโมยสิ
ใช่ ถ้าเกิดใช้ปลาย่างแบบเขาเหมือนไหม
เหมือนไหม
ก็เหมือนไง
เฮ้ยว้ายอย่าเล่นแบบนี้อย่าเล่นแบบนี้เออ
ตะบุญอย่าเล่นแบบนี้นะ
กูยิงทิ้งแบบทิกแท็กทุก
ทะเทะทึกทัก ทึกทิกทักทิก
เล่นเล่น
เฮ้ย
อุบาทมาก
กูตัดตรงนี้ออกฉันชื่อคนตัดต่อ
กูแค่ไม่จ่ายเดือนนี้ทั้งเดือน
เฮ้ยสัตว์เอ้ยแค่แค่ขี้มูกออกนี่คือมึงเอาเงินออกเลย
ใช่
นี่คือแม่กำลังคัดแยกอย่างที่ผมบอกไปว่าผมตั้งใจไว้แล้วว่าถ้าเกิดมือผมหายเมื่อไหร่นะผมจะเคลียร์บ้านทั้งหลังเลย
นี่
โบราณ
อะไรอ่ะ
เข้าไปไหนอะเข้าไปไหนอะ
บนผ้าแม่เหรอ
ทุกคนคิดว่ากูบ่นหรือเปล่า
เออ
อ่ะ
แค่วางหน่อยเดียวถ่ายแล้วเหรอ
นี่
ยังไม่ถ่าย
คุยคุยกันเฉย
เนี่ย
พูดคุยกันปกติ
<laughs> บ่นแม่ใช่ไหม
นี
ไม่บ่นอะไรแม่มานั่งนี่มาเปิดคลิปกัน
่
นั่งอะไรยังไม่ทำเลยยังไม่เสร็จเลย
อ้าวแล้วผมจะไปเล่นเกมนี้คุณบอกว่าถ้าเกิดว่าเล่นเกมก็ไม่ต้องทำเพราะว่าพร้อมหมดแล้ว
ก็พร้อมแล้วไงก็ถ่ายไปดิ
เอาพร้อมก็ก็ถ่ายก็เข้าไปถ่ายได้ไงก็บอกแม่มานั่งเปิดคลิปตรงนี้
ก็เปิดเองนี่สองคนน่ะ
อ้าวเพราะอะไรเพราะอะไรเมื่อกี้คุณบอกอะไรทำไมถึงมันเปิดด้วยไม่ได้
แม่ยังไม่เสร็จตัวแม่
อ้าวแล้วเมื่อกี้ผมจะเล่นเกมแม่ไม่พูดอ่ะ
แต่ตัวแม่ยังไม่เสร็จ
อ้าว
แม่คลิปที่แล้วอ่ะแม่อุบาทมากเลยออกไม่ออกคลิปได้เลยคลิปนี้แม่ดูดีกว่านั้นเยอะ
เออ
เอ้ยแม่มึง
เขาตายมุกนี้ทุกรอบเลยด้วย
ใช่
มุกกล้องจ่อหน้าเนี่ย
ใช่
ถ่ายปังอยู่นะ
มาวันนี้เอามาเปิดคลิปก่อนยังไม่สวัสดีเลย
เอา เอาไอ้นี่เข้าไป
ไปไหน
เข้าห้องน้ำแป๊บนึง
อ๋อเอาอะไร
ที่ต้องบอกนี่คือขี้ตังเกียว
ไปทาแป้งเหรอ ไปทาแป้งเหรอเขาเห็นหน้าหมดแล้ว
เฮ้
เขาเห็นเขาเห็นหน้าจริงหมดแล้วไม่ต้องทาหรอกแป้งอ่ะ
อ่ะ เอาแม่
ไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยถึงขนาดเกี่ยวเรื่องเลยเหรอ
เฮ้ย
คุยไม่แก่แล้วอ่ะคุยไม่ดี
เดี๋ยวแม่ยืดแต่จริงเหรอ
ปริ๊ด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 
ไอ้เหี้ย
เอหามึงอย่านะอุ้ยอุ้ย
แม่
แม่จริงจังวะเนี่ย
เออ ไม่ปวดหนักนะ
แล้วอ้างฉี่ทำไมเดี๋ยวเขาเป็นปัสสาวะอักเสบอีก
เออ
เออเป็นอยู่จอดจอดหรออุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทำเป็นอ้างเรื่องฉี่กูว่าแอบไปทาหน้าเขาดูนะ เยอะทาแป้งแล้วนะครับนี่
ยังไม่ได้ท่า
อ๋อ
เออ
นี่สามีเขาลงมาแล้ว
เดี๋ยวจะตามไป
นี่อ้าว
เร็วมาแม่จะมา
คัดจมูกต้องบวชทั้งเมียบ้านโควิดปะเนี่ยอย่านะ
เร็ว
เอามึงบิวแม่ดิมึงบิวแม่ดิ
ขอขอทีนึงแม่แม่
มันที่เป็นไปได้ยังไง
ลองดู
อ่ะลองอ่ะเป็นไปได้
อ่ะแม่แม่มาขอแม่มาขอมาขอขอ
ลองดู อะไรที่แม่ว่าเป็นไปไม่ได้มันจะเป็นไปได้เชื่อเป๊ะฮะ
เพ ถึงขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ
มึงล็อกแม่ไว้ด้วยวิธีนี้เหรอ
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
เป็นบ้าเด็กนกกระจอกขี้มูหรอก
อ่ะอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
เออ
ทำเพื่ออะไร
อย่าอย่าแม่จามเป็น
เออ
มันไม่จามแล้วมันไม่ได้มันไม่มีปัจจัยปัจจัย
โลก อ่ะ แม่ก็อย่าอย่าดื้อดิ
เออ
ในการน่ะ
แม่ก็อย่าดื้อดิ
อะไรนะเอ๊ะ
เฮ้ยแม่มาแล้วกันแล้วกัน
เฮ้ย
ไม่
ไม่เหี้ยปลอมมาก ไอ้เหี้ยตายอย่างปลอม
เชื่อไหมเรายังไม่ได้เปิดคลิปกันเลยเว้ยมาเปิดคลิปกันพ่อมาอยู่นี่มา
เดี๋ยวก็หล่นดอก
เออฟาดหน้าแม่สักหนึ่งที
มาอุ่นไปอย่านะเมื่อวานปอกก็ไม่เก็บ
อ
ก็จะมาบอกต่อ
มันไม่ใช่เวลา
ใช่
เอาเปิดกระเบิด
เออมาเปิดแล้ว
ทำไร
สวัสดีครับเดี๋ยวเราสู่ช่อง Parkmalody นะครับผมและนี่คือช่วงเมนูแม่นีย์นะครับผมมาอยู่ในที่ที่คุ้นเคยภาพวันเก่าๆก็ย้อนกลับมา
ใช่
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ไม่ใช่ไม่ใช่วันดีคือดีนะ
เป็นภาพที่เรามีความสุข
วันที่ไฟไหม้อีดอก
นะครับเป็นวันที่ไฟไหม้ครัวแห่งนี้นะครับผมสัดส่วนทุกอย่างยังใช้งานได้ดีแข็งแรงมากโอ้ยเชี่ย Lucky Flame พังวะอะไรเงี้ยแบบ
เออ
มีแต่
โห
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรทนอ่ะ
ฝ้าไหม
งานลูกค้าด้วยอะไรเงี้ยสรุปคือแม่ง
เออ ทน
เหมือนเดิมเป๊ะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช่ ทุกคนดูวันนั้นอะไฟแม่งไหม้อีนี่ด้วยใช้กันได้ปกติ
นะ ใช้งานได้ปกติเนี่ยทุกคน
แสดงว่าเขาออกแบบมาให้ทนความร้อนแหละพี่ว่า
ใช่เนี่ย
อืม
ไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะ
ไม่มีอาการอะไรแปลกๆเลยอ่ะ
นี่ดูฝ้า
ใช่
แต่มี
อืม
ฝ้า
ฝ้าเดือฝ้า
ดูพื้น
ในขณะที่ฟ้า
ฝ้าไปแล้วแต่อันนี้ก็ยังใช้งานได้ดีไม่แรง
ฟ้าไปแล้ว ดักไว้ก่อนว่าแล้วไหนบอกว่าแบบว่ามันป้องกันไม่ให้ไฟไหม้ไงอืม
ไม่ต้นเกมมันไม่ควรทำอะไรแล้ว
โอ้ย ไฟไหม้ร้อนจีนะ
อืม
ใช่ใช่
พ่อพ่อผ้าชุบน้ำเย็นมาเช็ดตั้งหลายรอบ
ยังยังแข็งแรงดี
ยังใช้ได้
ยังใช้งานได้ดี
เขาทำเหี้ย
วันนี้นะครับคุณจะทำเมนูอะไร
แม่กินข้าวกับน้ำพริกไม่อร่อยเลยไปตลาด
อ่าเห็นไหมมันมี story มี story แค่พูดชื่อเมนูก็ไม่ได้
เฮ้ยเกี่ยวแล้วมันอยู่ชั้นสี่
เออ
โอ้ร้อยเยอะใช่เหรอ
เห็นไหมเออ มึงถ้าบอกคนปกติอ่ะแม่ทำเมนูอะไรสมมติอ่ะไข่เจียวหมูสับอ่ะพูดไปเลย
เออแล้วก็จบ
วันนี้แม่ทำเมนูอะไรแม่เนี่ยกินข้าวไม่อร่อยเลยอ่ะ
ทุบ
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมจะย้ายพ่อมานี่นะครับมาเพิ่มมาไป
จริงจริง อ่า
มึงแย่งมาทำไม
เอออ่ะกินข้าวไม่อร่อยแล้วไงต่อแล้ว
แล้วก็ลืมไง
แล้วแม่กินข้าวไม่อร่อย
เวลาแม่พูดอะไรบอกอย่าแทรกอย่าแทรก
แม่กินข้าวไม่อร่อยน้ำพริก
อ่า
มันต้องเกี่ยวอะไรกับยายตอนเด็กๆสักอย่าง
เออแล้วนึกถึงยาย
อ่า
ยายเขาทำน้ำพริกให้กินแล้วก็ผักต้ม
อ่า
ส่วนมากจะกินแต่ผักต้มแต่ว่า
น้ำพริกที่ทำทำถวายวัดแล้วขโมยวัดมาให้ลูกกันนะ
รู้จริงเหรอ
จะเรียกว่าขโมยสิ
ใช่
พระฉันเรียบร้อยหมดแล้ว
จริงเหรอ
เออ
เหลือเอากลับบ้านให้ลูก
อ๋
ใช่
กิน
อ
เขาเรียกกินบุญ
เออ
เออ
เออนั่นแหละ
อย่าไปเรียกว่าขโมย
เอาอย่างนี้ถือว่าเราเป็นหนี้บุญคุณวัดปะ
ไม่เพราะยายเป็นคนทำกับข้าวให้พระ
อ๋อหรือทำให้พระก่อนแล้วพระกินเหลือ
เออ ใช่
ก็ฟิลว่ายายไปเป็นแม่ครัวให้วัด
ใช่
เพื่อรับค่าจ้างเป็นกับข้าวที่เหลือจากที่พระกิน
อ๋อ
ก็ไม่ได้ไปเชิงค่าจ้างหรอก ความเป็นคนแก่น่ะก็
ก็ฟิลนั้นแหละแม่เพราะยายไม่มีงานทำอ่ะ
ทำไมจะไม่มีใครเกี่ยวข้าวเกี่ยวเคอไปรับจ้างเขาหนุ่น รับจ้างวัดมี
อ๋อ
อันนี้เขาเรียกเป็นเป็น hobby เป็น hobby
เงินให้ไงเรา วัดน่ะไม่ได้เงินซะหน่อยทำด้วยจิตใจกุศล
อ๋อ
เออ
อ๋อ
พอมันเหลือก็เหมือนเอาข้าววัดไปกินก็ได้บุญเหมือนกัน
อ้าว อย่างนี้เดี๋ยวว่างนี้นะอย่าว่าเหลือเพราะแม่อร่อยอะเนี่ย
อ๋อ มึงมึงไปดูวัดที่เขาถวายกันอะถวายเป็นร้อยกูเวลาตอนกูบวชกูยังเสียดายของเลยมาถวายอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้
กินไม่อิ่ม เออ
พระเขา
แต่ว่า
เอ้าบอกว่า
อันนั้นพาในเมือง
พระต่างจังหวัดไปก็บวชก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
สมัยก่อนไม่ได้อู้ฟู่แบบนี้แต่น้ำพริกเนี่ยขาดไม่ได้
อ๋อ
อืม
น้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลาป่นปลาย่าง
อ๋อ งั้นวันนี้เราจะมาทำ
น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริก
อืม แค่นี้ <laughs> มึงเกิดมาตั้งนาน
นึกถึงยายไงแบบแม่จะทำตามภาษาแม่ฉันจะกินข้าวให้อร่อย
มึงดูหน้า แม่พ่อ แม่พ่อทำหน้าเอือมแม่แบบ
<laughs>
เออเอาดิเอาดิเอาดิ
อย่ามาชอบฉันเหรอชูนิ้วโป้งเรื่องอะไร
ก็เก่งไงแก๋ว
เก่งไง
เออ
ฉันทำอะไรเก่ง
เก่งทุกอย่างเก่ง
เล่าเรื่องเล่าเรื่องเล่าเรื่อง เล่าเรื่อง
เพราะเราเนี่ยเก่งแก๋วเก่งแก๋ว
โอ้โห
น้ำพริกแม่ต่างจากน้ำพริกคนอื่นยังไงอ่ะ
ไม่รู้เว้ยเนี่ยมีแต่เครื่องปรุง
มึงเขาจะรู้อะไรก่อนที่จะมาถ่ายคลิปอ่ะวันนี้ตอนกลางวันอ่ะ
อ่า
ยีนั่งดู YouTube เยป้าคนนั้นอยู่เลย
แต่แม่บอกเลยไหมไม่เห็นมีใครเหมือนแม่เลย
แม่ไม่เหมือนใครใช่ไหมแต่คลิปที่แม่ดูนะเป็นเยป้าคนหนึ่ง
อืม อืม
จำชื่อช่องไม่ได้แล้วแม่เหมือนเขาทุกอย่างแหละยกเว้นปลาย่างเนี่ยแม่ใช้ปลาทูน่า พูดแค่นี้
มันก็เหมือน
ก็คือเหมือน
เพราะแม่ไม่ได้หาปลาย่างไม่ได้แม่ก็ใช้ปลาทูน่าเหมือน
เขาบอกว่าเขา
มี
ขนมจีน
มีปลาย่างแต่เขาไม่ใช้เขาใช้ปลาทูน่าแต่เหมือนกันหมดทุกอย่างเลย
เออ
อ่ะใครอยากดูก็ไปดูป้าคนนั้นนะครับผม
มันก็เรื่องปกติไหม
ปกติเหรอมันเรื่องปกติ
ไปดูน้ำพริกปลาทูภาษีแต่ภาษีแตกต่างคือภาษีทำสดบอกว่าอะไร
ไม่เหมือน
อย่าหานี่
อุ้ยด่าแม่ว่าไอ้ห่าเลยเหรอ
พูดไม่ฟังไง
บาปกรรมด่าผัวจะไม่เจริญ
ด่า ไว้
พ่อแบกกลีบเหรอ
เปลี่ยนคอนเทนต์แล้วตอนนี้พอพ่อปอกทุเรียนแล้วทุกคน
เออพ่อแบกกลีบแม่เอาเลยแม่แม่
ไร
นี
ทำอะไรรู้อยู่ว่าลืมลืมทำ
่
ร่ำไรมันต้องไม่ลืม
ไรนั่นแหละ
เออ
ไม่เถียงอีก
เอ้าก็เพลงอัศนีวสันต์ไง
นี่ ลองว่า
ร่ำไร
ไม่เคยได้ยิน
เออใช่
ไม่ลื
เออ
ม
เออไงล่ะ
เพลงอะไรเพลงอะไรวะ
เออ
เห็นไหมเขาพูดอ่ะ
เออ
โอ้ยยุคพ่ออัศนีวสันต์ดัง
เออ ใช่ใช่
เออ เนาะ
แม่ฟังเพลงแต่ปั๊บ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 
กูบอกแล้ว นั่นนั่นนั่น โอ๊ยกินซะ มันอยู่ของมันดีๆทำไมล่ะ
มึงว่า
ได้กินไหม
ทำน้ำพริกอะตัดตัดเสร็จไปเลยคือเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วน้ำพริกไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่ายฉากทำหรอกกูว่า
ได้กินไหมทุเรียนอ่ะหล่นไหม
เออ
ทุเรียน
เออ
นี่
หล่นถังขยะไปแล้ว
ทุเรียนอยู่นี่ไม่
อ๋อ
ไม่ต้องจับแล้ว
เกี่ยว
สักทีลำ
จับเลย
พ่อทำ
ไร ลำไร
มามาดูมาดู
ไม่ลืมอ่ะ
มาดูวัสดุไม่เหมือนใครเลยนะ
เออไม่เหมือน
ไม่เหมือนแน่นอน
ตุลามันใช่ปลาทู
ถ้าเคยใช้ปลาย่างแบบเขาเหมือนไหม
เหมือนไหม
ก็เหมือนไง
อ๋อที่เหมือนคือฉันอยากใช้ปลาทูน่า
ที่แม่จะพูดคือว่าปลาทูน่านี่มันสะดวก
เมนูแม่นีคือเมนูที่ทำง่าย
ใช่
และ
อ่า
ไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใคร
ใช่จำไว้ฉันจะไม่ยอมเหมือนใครหรอกค่ะอ่า
ปลาทูน่ากระเทียมกรีบ
อ่าอย่าแรงๆสิ
พริกแห้ง
เออ
หอมแดง
อืม
เออ
และเนี่ยมะขามเปียก
เออ
อ่า
ละลายน้ำแล้ว
อ่า
อ่า
นี่น้ำปลา
โอเค
อ่า
คั่วพี่ก่อน
ทุกคน
โอ้ยจีฉุนด้วยนี่ไฟอย่าแรง
อ๋อ
นี่ก็แรง
นี่ใครแรงพ่อ
ดูดิ
นะ
มึงนี่แม่งสามตัวพริกแดงเลย
เฮ้ยว้ายอย่าเล่นแบบนี้อย่าเล่นแบบนี้เออ
ตะบุญจะเล่นแบบนี้นะ
คั่วคั่วคั่ว
เออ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 อย่าเล่นแบบนี้นะฉันใจไม่ดีอยู่นะเดี๋ยวก็ยิงเรียงตัวแบบทิกแท็กโชว์เลย
พริกแดง
ยืนเรียงสามตัวแบบเนี้ยกูยิงทิ้งแบบทิกแท็กทุก
เออลืมเรียงครับ
ทะเททึกทักทึกทิกทักเท
เล่นเล่นเยอะเล่นเยอะเดี๋ยวก็ไม่พวกมึง
ไม่ก็ยืนเฝ้ากันอยู่เนี่ยปิดทัน
เออไม่
ไม่ไม่ใช่ไฟไหม้พริกมันจะแหละ
ไฟคอกปากมาสี่คนเนี่ย
ไปดูตัวดูดูดู
ดูหน้าดิ
เตาจาก Lucky Flame นะฮะ
เนี่ย
ไปแล้วครับไปแล้วครับควันลอยขึ้นไปอย่างรวดเร็ว
ความเร็วเป็นเรื่องปกติ ป๊าบ
ยังใช้งานได้ดีอยู่นะทุกคน
ยกยกกระทะเลยยกกระทะคั่วเลย
ไอ้พูดเลยเป็นใครมาสั่งอ่ะเป็นผัวฉันเหรอพูด
เออ
เออถูกป่ะ
เออ
ปากดีเวลาอยู่กับลูกเลยปากดี
ปากดีแบบเนี้ยกูยิงทิ้งแบบทิก
เออ ทักทักทก
ทะเททึกทัก
พอเราแค่นี้แหละ
นี่
ใครมีเตาอบลมร้อนอ่ะทำได้สบาย
แต่บ้านเรายังไม่มีเตาอบลมร้อนเลยครับใช่
มีแล้ว
ขอสปอนเซอร์
เรากำลังจะพูดสปอนเซอร์ว่าเออเข้าได้นะบ้านเรายังไม่มีเตาอบลมร้อนเลยนะครับ
ใช่ครับเครื่องเครื่องแบบว่าเครื่องอบลมร้อนที่มันแบบมีคุณภาพมีฟีเจอร์ที่มันแบบเหมาะสมมาผมทอดเฟรนช์ฟรายทอดหมูอะไรเงี้ยโทษหากใค่รที่รู้จักแบรนด์ไหนก็ติดต่อให้เขามาเป็นสปอนเซอร์ให้เราได้
ใช่ใช่ ใช่ใช ได้เข้าได้นะ
ทีนี้ว่าไอ้บ้าเอามือมันเจ็บ
อ่า
ก็เลยให้พ่อมันทำ
ส่งปลั๊กเวอร์ชันโตขึ้นมา
บีหนึ่งบีหนึ่งบีสองมือเจ็บ
อ่าบีสองมือเจ็บ
อ่าใส่พริกลงมาทุกคน
อ้าวตำไป
มาโขลกให้แบบว่าเพราะมันล้นหมดแล้ว
อ่า เอามารวมกัน เอ๊ะ
ทำไงก็ไม่ละเอียดมันหนี
เอาอันหนึ่งปุ๊บหนึ่ง เออเอาที่ละเม็ดปุ๊บ
ขอโทษนะครับเป็นเหี้ยอะไร เนี่ยมันเป็นการฝึกอดกลั้นว่าจริงๆแล้วคนที่ไม่จามคนที่ไม่คือคนที่แข็งแกร่งและภูมิต้านทานดี
ใช่
อย่างเช่นผม
นี่
นี่ พยายามกั้น
เฮ้ย
เห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยจังหวะจังหวะเราได้ครับ จังหวะเราได้
แม่ไม่ได้จาม
ไอ ไอเนี่ยดูต่อให้ผมมาสูตรเนี่ยผมก็ยังไม่สับได้เลย
อ่าได้
อ้าวจามยัง
เนี่ยนะ ไม่มี
เย้
เนี่ยบ่งบอกว่ามันอร่อยหอม
เอา
โอ้ย
เมื่อยไหมพ่อ
โอ้ย
แม่เสร็จพอละมั้ง
ทำไมรู้ไหมครับทำไมพ่อผม
ทำแค่นี้เมื่อย
ทำไมพ่อผมถึงเมื่อยเพราะปกติเวลาที่พ่อผมตำเนี่ย
อ่า
มาไหม
อืม
นาทีหนึ่งก็เสร็จแล้ว
โอ้ย
นะฮะอันนี้พอมันเริ่มแบบสี่ห้าทีเขาก็เริ่มที่จะไม่ไหวว่าเกินกำลังของตัวเอง
อ๋อ อ๋อ
นาน
อะไรเงี้ย
เกินเออ
ไปเปล่านาทีหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
เว้ยพักพ่อพูดว่านานไปบ้างนาทีนึงอะ
ฮะ <laughs> เนี่ยแม่ผมเนี่ยนะ
ปูปูเอา
เออมันจะไปยากอะไรเรื่อง
เออ
เออ
แค่นี้ง่าย
อ่าแล้ววันนี้วันพฤหัสทำไมใส่สีเขียว
ใช่เหรอ
เออ
ๆวันนี้มันอ่ะ
งงเออว่าจะทักแล้วลืม
หาว่า
ทำไมอ่ะ
ว้าย
วันนี้นะ
เออว่ะลืม
ใช่
วันนี้วันนี้ วันนี้พฤหัสว้าย
วันพุธ
อ๋อโอเค
เห็นไหมทำให้แม่เสีย
โอเค โอเค
หน้าหน้าเหวอ
กูบอกแล้ว
หน้าหน้าเหวอไปเลย
เออ
จริงเหรอ
กูบอกแล้วใส่เสื้อสีผิดสีเท่ากับตกนรกอีดอก กูบอกแล้วแม่กูไม่แค่เรื่องอะไรหรอกนะจากเรื่องเนี้ย ใส่เสื้อผิดวันผิดสีเท่ากับตกนรกนะมึง
เอาบอกก่อนดีใจอะไร
เอา
ใส่ผิดไงใส่เสื้อผิดสีที่ผิดวันไง
ใส่ทูน่าไป
ใส่เสื้อผิดเท่ากับบาป
โอ้โห ล้น
นี่ล้นอะไร
เออ
ล้นก็เขี่ยเข้าไปนี่
ทุกคน
มึง
เดี๋ยวรอดูนะกูพูดเรื่องจริงแล้วมึงรอดูเลย
อืม
ว่า
กูซื้อนวมมาแล้ว
เออ
กูให้พ่อกับแม่กูต่อยกันของจริงเลยเอาแบบมวยตับจากกันนะปิดตาต่อยกันเลยนะ
เออ เออ
พ่อมึงจะกล้าต่อยแม่เหรอ
รอเดี๋ยว เอา
เออ
ฮะ
พ่อกาเปล่า
จะกล้าต่อยฉันเหรอ
ไม่กล้าแต่ถ้าปิดตาแล้วก็ไม่มีใคร
ปิดตาแปลว่าไม่ตั้งใจ
ใช่ไปตามไม่ตั้งใจพ่อก็กวาดหมดอะมันช่วยเรื่องของอะไรอะ
ฮะความสบายใจ
ไม่รู้ว่ะใส่มาตั้งกี่ปีแล้วอ่ะ
เออเพื่อความสบายใจปั๊บบอกแล้วใส่ผิดสีเท่ากับบาปชีวิตหลังความตายมึงรู้จักเปล่าเยมทูตจะถามว่าเจ้า มีวันหนึ่งที่ใส่ชุดผิดวัน เจ้าเออ
ขอโทษค่ะ วันนั้นฉันจำผิดวันจริงค่ะ
เจ้าตรงลงไปนรกขุมที่แปดร้อยห้าสิบหก
เอาฟังฟังฟัง
อ่ะ อ่ะมึง มึงยังไงอ่ะ
เรียกอะไรฟัง
อ่ะ
พอทุกคนเงียบ
อ่ะมึง
เขาไม่พูดอะไรเลย
มึงเข้าใจกูป่ะ กูงงละ
แม่ก็หลอกแม่ก็ไปเรียน
พอบอกให้ฟังอะทุกคนเงียบก็ไม่พูด อ้าว กูงงนะ
อ่ะทุกคนพร้อมใจฟังหนึ่งสอง
อ่ะ
เนี่ยแม่ตามไว้มันเยอะอย่างเงี้
สาม
อ่า
ยทำเอาไว้กินเนี่ยมันเยอะเราจะแบ่งแบ่งไว้กินได้อีก
อ่าอ่า
ใส่อะไรใส่อับไว้
อืม
เออใส่อบใส่อับไปเถอะนี่เรียกใส่อับเก็บไว้
นี่คืออับเหรอ
ใช่ใส่ตู้เย็นเวลาป้าเป๊กจะกิน
ไม่กูว่าอันนี้อ้วนนะ
เอ้ยไม่ได้นั่นมันหน้าแม่
เวลาเป๊กป้าจะกินก็เอาออกมาทำได้ ละลายได้
ไหนมองกล้องสิฉันจะกินทำไม <laughs> พูดเหมือนว่ามัน
ทำไม
ฉันพูดเหมือนว่า
เวลาแม่จะเออแม่ทำให้แม่กินเอง
พูดเหมือนว่ากล่องนี้มันคือไก่ทอดที่แบบเวลาเป๊กปาร์กอยากกินก็เอากินได้ใส่น้ำพริกที่มันเป็นผักไปแบบตำๆไว้ถามว่ากูจะมึงจะเปิดทำไม
อ่ะนี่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  นั่น
จัดไป
อ่ะ
น่ะอ่ะ
ความหมายของแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยอ้าวแล้วแม่กินไม่ปรุงอ่ะ
อันนี้เก็บไว้
อ๋อ
เนี่ยที่กินนั่นคืออันนี้
ไอ้คนใส่อันนี้น้ำน้ำมะขาม
เนี่ย น้ำ ชอบเปรี้ยวใช่ไหมล่ะแต่แม่ชอบไม่มากเอาแค่นี้ปรุงตามใจชอบเลยป๋า
อันนี้ช้อนหนึ่งทุกคนแล้วก็อันนี้อีกช้อนหนึ่งถ้าเกิดเอาสูตรแม่ผมมาสองช้อนนะทุกคน
ป๋า อ่ะ
ช้อน
อ่ะสามช้อนนะทุกคน
ช้อนตักออกครึ่งช้อนโยนทิ้ง
ไม่
เออ
นี่ชงชูเรือชูรสเนี่ย
เออ
อ่า
วักอยากใส่ปลา
อ่ะ
ใส่สิ
เฮ้ยไปกินไม่ได้นะใส่ปลาร้า
นี่ ทำไมอ่ะ
ไปคันคออยู่
อ๋อไม่ต้องใส่
อ้าว งั้นไม่ต้องใส่อุ้ยถ้าได้ใส่ปลาร้านะลูกเอ้ยจะอร่อยมาก
ใส่เลย
น้ำปรุงสุกนะลูกนะ อุ้ยอร่อย
นี่อ่ะอืม
มึงก็ดูหน้าพ่อเลย หน้าพ่ออะไร
พวกมึงไปกินผัก
นั่นแหละ
เนี่ยทำมาหาวันนี้ตอบสนองตัวเอง
เออเข้าใจไหม
บงมายืนดูเฉยพอ
อืมอ่ะแล้วเมื่อกี้บอกว่าไม่กินแล้วก็มาอะไรกับไปล่ะ
ใช่
ในเมื่อตอบสนองตัวเองไปก็ไม่ต้องกินดิใส่ปลาร้าไปเลย
เออแล้ว แล้วแม่จะบอกได้ไงว่าอร่อยแม่อร่อย
แม่ก็บอกของแม่เองนั่นแหละ
อร่อยไหม
อืมอร่อย
เอออร่อยเห็นไหมจบ
แต่ปลาร้าหน่อยแต่ปลากินด้วยไหม
เออ
ได้ครับแม่ พร้อมเสมอ
เอาพ่อกินดิ
ทำไมไม่มีความสมัครใจเลยอ่ะ พ่อความจริงนะพ่อ
พ่อความจริงนะ
อืม
เฮ้ย
อร่อยปลากินด้วยนี่ยังไม่ใส่ปลาร้า
เจ๋งเจ้าเจ๋งเจ้า
เฮ้ยอร่อยนะเออแล้วก็เดี๋ยวใครใครอยาก
อันนี้ยังไม่ใส่ปลาร้า
โอ้
มีปลาร้าก็เอาปลาร้าปรุงข้างนอกทีหลัง
แสดงว่าเผ็ดแน่แสดงว่าเผ็ด
เฮ้ย
อร่อยว่ะ
แน่เลย
ดีดี
ไหนทีดิ
อร่อย
อืมอร่อย
เฮ้ยดีแบ็ค
เป๊กหมาไม่กินผักน่ะเอาแตงแตงแตงอ่ะแตง
เฮ้ยทำขายได้
แม่ทำไมคนอื่นถึงกินเปล่าๆได้ไม่ต้องมีแตงล่ะ
มัน
ไม่
คนหนึ่งไม่กินผักอ่ะ
ไม่กินคนอื่นไม่กินผักหนูก็ต้องไม่กินผัก
ว้ายมันจะได้รู้รสชาติเนาะ
คนอื่นก็ต้องกินแบบไม่ใส่ผัก
ไม่
อร่อยอร่อย
เอาแล้ว
อืม
ลำไร
อร่อยอ่ะ กินไหม
อืมเจ๋งเจ๋วเจ๋ง
เฮ้ยนั่นอยากให้กินผักน่ะอยากกินผักอยากกินผัก
อร่อยไหม อร่อยอร่อยอร่อย
ไม่กิน
ว้าย แล้วใครจะรู้กับแม่เนี่ย
เอามาครับกินเลยมามา
ไอ้ป้าเขาไม่กินผักอะ
แตงกวากินได้อยู่เย็นไหม
กินแต่ก็ต้องเย็นไม่เย็นก็ไม่กิน มึงส่องดูดิเนี่ยมึงมึงส่องดูดิผักมึงอะไรกินผัก
แม่ถือมีดดี
เฮ้ยอร่อยอร่อยเร็ว
ฮะ
มึงกูถามแต่ว่ากูจะกินเพื่อเหี้ยอะไรเนี่ยฮะเนี่ย
เร็วเร็ว ทำเร็วเร็วจะกินข้าวแล้ว
เพื่อเฮียอะไรกูก็กินเนี่ย
มึง แม่คุยกับแม่คุยกับน้อง ไม่ได้คุยกับแม่
เนี่ยผักเนี่ยพวกมึงเนี่ยกินผักอะไรบ้าง
มึงรู้จักไหมผักอะไรเนี่ยอ่ะ
อันนี้เป็นแต่
พ่อมึงก็ไม่กินผักมึงเลือกสิ
เนี่ยไอ้อะไรเนี่ยกูยังไม่รู้เลยเนี่ยแตงกวาขนเหรอ
ถั่วพู
มะระไง
มาละแม่มึงไอ้เหี้ย
มะละกอมึงก็ดี
ไอ้นะแม่
ตะโพเรียกอะไร
ถั่วพูและใบชา
แน่
โอ้กรอบ
อ่า อ่ามีผักแล้วไงต่อมึงเอาคำตอบดี
ไม่มีดีกว่า แตงกวามันไม่เย็นอ่ะ
มะเขือคืนวะมะเขือคืน
เออ
มึงจะต้องบุญไหวเหรอพี่ตะบุญ
ไหน ไหนพ่อพ่อกินผักให้แม่ดิพ่อ
แกกินผักอะไรเนี่ย
คนไม่
โอ้ยใส่อะไรสไป
เพื่อกบกินผักไง
อุ้ย
เฮ้
ทำเป็นเก่ง
ยทำเป็นเก่ง
อืม
นี่อย่าให้เห็นอย่าให้เห็นว่าคายข้างหลังนะ
ทำเป็นเก่ง
ทำเป็นกินผักบ้านเนี้ยสี่คนน่ะมีแม่คนเดียวที่กินผัก
เฮ้ยอร่อยจริง
แต่ว่าคนที่ขี้ไม่ออกมีคนเดียว
คือแม่ พูดเรื่องจริงเลย อย่างกูอ่ะกูไปเหมือนกันคือกินปุ๊บ
ขี้ปั๊บ
เข้าน้ำเลย
พ่อด้วย
เออเพราะว่าไม่กินผัก
ได้
อันนี้แม่แม่ขนมรูเหมือนกันกินผักกินผลไม้ทุกอย่าง
เออ สองวันกี้สามวันกี้อะมึง
ก็เลยได้แต่น้ำพริกไง
อร่อยอร่อยอร่อย
ดีดี
ไม่ได้พักเลย
เอออ่าฮะพ่อ confirm ว่าดี
อร่อยจริงอันนี้ อันนี้อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
เยี่ยมเยี่ยม
อ่า
เป็นเอาจริงเป็นทูน่าผมว่าอร่อยกว่าปลา
เออ
ใช่ใช่
ไม่รู้เลยไม่รู้นะความรู้สึกนะอร่อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกินแม่ทอดไข่หน่อยนะ
เออ นั่นแหละ อืม อืม
กินกับไข่เนี่ยอร่อย
อืม
ไม่ไหวกินกับผักไง
ก็กูจะกินกับไข่เมื่อกี้มึงเห็นสีหน้ากูจะกินไหม
นี่ ไม่สีหน้าแม่กูให้กูพูดไปคำเมื่อกี้ว่า
ใช่เหรอ
เออ
หากชอบวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง pexguylife นะครับแล้วช่อง Parkmalody ด้วยนะครับคอมเมนต์เยอะๆผมขอเลยคอมเมนต์เยอะๆทั้งช่อง
อ่านหมดอ่านหมดลูกอ่านหมดอ่านหมด
พี่เป๊กแล้วก็ช่องปาร์คอ่านหมดนะครับอ่านหมดขอบคุณมากจริงๆนะครับขอบคุณมากนะครับบ๊ายบาย
อ่ะ พอบายบาย
ไป
บาย
ดี
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 